เอายัง
ยินดีกับชัยชนะของชาติพยัคฆ์ด้วยครับ วันนี้
ครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอีกไฟต์หนึ่งที่ระทึกใจมากจริงๆนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะกดดันสำหรับชาติพยัคฆ์พอสมควรเพราะว่าลุ้นสัญญาวันใหญ่
ครับผม
นะการเตรียมพร้อมก่อน เป็นไงบ้างสำหรับไฟต์นี้
ก็ เตรียมพร้อมมาเต็มที่ครับก็ซ้อมมาเต็มที่ตามเกมครับแก้แก้
ประมาณประมาณกี่เดือน
ประมาณชกเสร็จก็พักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับบ้านกลับอะไรแล้วก็กลับขึ้นซ้อมหนึ่งเดือนเต็มเลยครับ
เดือนหนึ่งเต็มๆที่ที่มาซ้อมที่ที่เกียรติเพชร
ใช่ครับเพราะว่ามันต่อเนื่องเลยครับ
นะ อือหืออือหือ กับคู่ชกนี้หลังจากที่ประกบมาเจอกับคมเพชร
ผมเพชรครับ
รู้สึกไงบ้าง
ก็ รู้สึกดีใจครับก็รู้สึกแบบว่าน้องก็เก่งครับก็คิดว่าผมก็น่าจะลองสักตั้งครับ
อือหือ
คิดว่า มันน่าจะทำได้ครับก็ก็วันนี้ก็ทำได้เลยครับ
นะแต่ของเราเนี่ยที่ผ่านมาก็คือชนะน็อกคู่ต่อสู้มาสี่รวดสี่ไฟต์รวดเลยแล้วก็ไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ห้าที่ลุ้นถึงสัญญาถ้าหากว่าเราน็อกเขาได้
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
สวยๆก็มีโอกาสที่จะได้เซ็น
ใช่ครับ
นะนี่คือความกดดันที่ถาโถมเข้ามา
ใช่ใช่ครับ
นะยกแรกเปิดเกมบุกเลย
ใช่ครับก็
หวังน็อก
หวังก็หวังขอสักทีเดียวครับก็ แต่ไม่ไม่ลงครับน้องก็แข็งครับ
แต่ยกแรกเนี่ยเราเราก็ได้ได้นับแปดนะ
ใช่ใช่ครับได้น้ำแปดครับน้องก็
อ่าฮะ
ยอมรับว่าทนมากครับก็ โคตรอึดครับ
อดโคตรอึดเลย
ใช่ใช่ทนมากครับ
หลังจากที่ผ่านยกแรกไปเราได้นับแปดคำไปแล้วความมั่นใจในตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ความมั่นใจก็ตอนนั้นก็ยังไม่แบบว่ายังไม่เต็มร้อยครับเพราะว่า
อืม
น้องก็ แข่งครับก็มีขึ้นได้ตลอดครับก็ ผมก็ไม่ได้ประมาทครับก็คุมไปเรื่อยๆก็ออกไปตามเกมเลยครับ
นะ จนกระทั่งในช่วงของยกที่สองเนี่ยยกที่สองทางด้านของชาติพยัคฆ์เนี่ยมามาพลาด
ใช่ใช่โดนโดนโดนเตะกับก็มอง
โดน โดนอะไรโดนศอกหรือว่าโดนอะไร
ไม่แน่ใจว่าโดนศอกหรือโดนหมัดครับน่าจะโดน โดนหมัดโดนศอกเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ก็ตาซ้ายมองไม่เห็นมองเห็นตาเดียวก็ ทำให้ต่อยยากครับก็ ถอยถอยอย่างเดียวก็เลือดมันเข้าตาก็เช็ดเช็ด
โอ้เลือดเข้าตาด้วย
ใช่ครับมองไม่เห็นเห็นอยู่ตาเดียวครับ
ทำไงล่ะตอนนั้น
ก็ก็ต้องถอยถอยถอยตั้งตั้งตั้งรับก่อนครับ
อ่าประคองเกมให้ไม่ให้หมดยกไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับให้มันยุบไปก่อนครับ
นะฮะตอนที่หมดยกสองไปความมั่นใจของชาติพยัคฆ์ตอนนั้นเป็นไง
ก็คิดว่าตอนนั้นก็แปดสิบกับแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ่า
เหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ประมาท
ทางทีมงานว่าไงบ้างช่วงพักช่วงให้น้ำ
ก็ทำประมาณก็ บอกว่า ขึ้นหน่อยอีกยกอีกยกเดียว
อ่า
ก็ผมก็ ทำได้ครับ
ยกสุดท้ายออกมาแผนการชกมันต่างจากเดิมอย่างขนาดไหน
ก็ยกสุดท้ายก็ แบบว่าผมก็ตาเวลาโดนก็เลือดมันไหลไหลตลอดครับก็ไม่ได้ไปแลกครับก็ต่อยตั้งรับก็ดักเตะดักต่อยเอาครับ
อือหือ
ก็ไม่ได้
เลยเราอาจจะเรียกว่าอาจจะผิดแผนไปซะหน่อย
ใช่ใช่ครับไม่ได้ก็ไม่ได้เดินก็ได้ก็ไม่ได้เดินเข้าหาครับก็ต่อยแบบตั้งรับเพราะว่าตาซ้ายก็มองไม่เห็นครับเลือดมันเข้าตาครับ
อ๋อนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นจุดอย่างหนึ่งที่ทำให้แผนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม
ใช่ใช่ใช่ก็ทำให้ก็ไม่ได้เดินไม่ได้เดินทำคู่ต่อสู้ครับ
แต่ก็ชกในเกมของเราว่างั้นนะครับคุมเกมมาไว้
ใช่ใช่ครับ ครับ
ครบยกมั่นใจว่าชนะแน่นอน
มั่นมั่นใจครับเพราะว่าผมได้นับยกแรกก็น่าจะนำอยู่สอง
ใช่นะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับแต่ว่าก็น่าเสียดายนิดนึงตรงนี้ว่าสัญญาไม่มา
ใช่ครับ
นะ
ก็ก็ไม่เป็นไรครับก็คิดว่าก็ผมก็ยังทำไม่ไม่ดีพอครับ
นะงวดหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับแต่ว่าไฟต์นี้โดยภาพรวมแล้วพอใจมากน้อยขนาดไหน
ใช่ใช่ครับ ก็พอใจมากครับก็แบบว่าก็ตั้งพอใจมากต่อยได้ตามแผนตามที่เราวางไว้ครับ
อือหือ
ก็แต่มาพลาดยกยกสองพลาดพลาดแตกแล้วก็ทำให้ไม่ได้ต่อยตามเกมสองสามครับ
ครับจุดที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ผมก็น่าจะเปิดหน้าเลยครับเพราะชอบบวกชอบแลกครับจะเปิดหน้าอย่างเดียว
โอ้โห อ๋อเปิดเปิดเรียกว่าเปิดรับหมัดคู่ต่อสู้มากไปหน่อย
ใช่เปิดเปิดรับหมัดครับเปิดรับตลอดครับก็โดนโดนตลอดครับเวลาต่อยมา
เออฮะนี่ก็ต้องกลับไปแก้ไขตรงจุดนี้เพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะเออจะว่าไปแล้วที่ความความกดดันในไฟล์นี้ก่อนหน้าการชกเนี่ยมากมากมากมายขนาดไหน
ใช่ใช่ครับก็ ก็ไฟล์นี้ยอมรับว่าผมก็ไม่ได้กดดันเท่าไหร่ครับเพราะว่าทุกๆไฟล์ผมก็มาต่อยก็ผมก็เป็นต่อตลอดก็ไม่ได้ก็โคตรกดดันครับแต่ไฟล์นี้ก็เป็นรองครับก็ต่อยได้ต่อยตามเกมก็ก็ไม่ได้กดดันอะไรครับก็ได้ก็ทำได้ดีครับ